สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพาดู อัปเดตรอบบ้าน ใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆ ดูดอกกุหลาบยายที่ปลูกวันนั้น โอ้โห หอมหอม สวยเนาะ เออ อะไรหนาวๆ ดอกกุหลาบพากันแย่งกันบานดูตรงนั้นก็ เออ นี่ดู วันนี้ นู่นพี่เมินดูดิ ใบไม้เปลี่ยนสี ดู สวยนะ หนาวหนาวพากันบานเฉยเลย นู่นสีส้มเดี๋ยวพาไปดู กุหลาบบ้านยายปลูกทิ้งปลูกขว้างมากเลยอะ ยายว่าจะขุดตัวนี้ไปปลูกในสวนดู วันนั้นว่าจะขุด เพราะ เดินไปเจอตัวเม่นลืมเลย นี่ ขุดก็ลำบากนะมันมันมันรากมันลึกเนี่ยตรงนี้ปลูกทิ้งมากเลยนะไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย ยายว่าจะ ขุดมาปลูกแถวๆนี้ เนาะไปเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ต้น ชบานะคะนี่ต้นชบาเห็นไหมเปลี่ยนมาสวยมากเลย นี่อันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะนี่สีขาว นี่ อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองแต่คนละอันกันยายบอกว่าซื้อแบบนี้เขาไปซื้อมันก็คล้ายๆกันนะแต่อันนี้ดอกมันไม่ค่อยเยอะมันไม่ค่อยติดกัน ดอกเยอะอยู่แต่ว่ามันมันจะไม่ติดกันแบบนี้นี่ อันนี้จะเป็นสีชมพู นี่อันนี้ ไม่ได้รดน้ำเปียกอยู่หรือเปล่าเออเปียกอยู่ หวังว่าปีหน้าจะรอดนะคะสวยมากเลยนะ ดูผักสลัดยาย <laughs> เรดิตเรดิต <coughs> ผักชีไม่ได้โรยได้กินผักชีอันนี้แหละปีหน้าผักชีโรยไว้ไม่ไม่ขึ้นแต่ว่าถ้าปีหน้า มาปลูกไอ้นั่นไม่ใช่มันตายไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าแค่นี้ไม่น่าจะรอดหรอกต้นมันไม่ใหญ่อ่ะ ดูมันขึ้นไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลย ผักชีต้นมันเล็กไป ไม่น่าจะรอด เดี๋ยวเอาอะไรมาคลุมไว้หน่อยเผื่อมันจะรอดนะ <laughs> สวยมากเลย ถอนไปกินได้เลยนะเนี่ย รอให้มันโตกว่านี้นิดนึง ก่อนกลับเมืองไทยได้กินอยู่ สวยมากเลย อันนี้รวมเกือบหมดแล้วนี่ ต้นเกาลัก ไป พาไปดูกำแพงบ้าน อู้ดูดินี่นี่ ตรงนี้สวยอ่ะ พาไปดูกำแพงบ้าน เปลี่ยนสีกำแพงบ้านใหม่ อันนี้ โอ้โห ตรงนี้สวยมากเลย เมื่อวานไม่ได้ถ่ายให้ดูในป่า แม่เสียดาย ไปเห็นตอนเช้ามืด โอ้ย ใบไม้เปลี่ยนสีตกตะลึงเร็วมาก อากาศหนาวมันเปลี่ยนไวมากแหมตอนไปถึงมันยังมืดอยู่ มันยังมืดอยู่ก็เลยว่า โอ้ เดี๋ยวขากลับค่อยถ่าย พอขากลับพรวดพลาดขึ้นรถไม่ได้ถ่ายเลย นี่ใบนี้สวย มันไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดดิ พอ พอลมมามันไป มันไปเร็วเนาะ ถ้าไม่มีลมมันอยู่ได้นานเนาะ นี่ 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 เทน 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 นี่ เห็นหรือเปล่า <laughs> สวยไหม เออ เออ ดีนะมาถ่ายทัน ถ้าถ่ายไม่ทันลมมามันร่วงหมดแล้วนะ สวยไหม สีเหลืองสวยมากเลย นะ อันนี้ก็สวยนะคะ นี่ ไอ้นั่นต้นไอ้นั่น ผักกุม เห็นไหม โอ้ สวยมากเลย มุมไหนๆก็สวย ช่วงนี้มุมไหนๆก็สวยไปหมด แต่วันนี้มันมืด ท้องฟ้า ไม่สดใส ไม่สว่างไสว โอ้ย ดูต้นอันนี้นะ อะไรของมันก็ไม่รู้ เนี่ย มันไม่จับรากหรือว่าไงไม่รู้เพื่อนๆดูดิ เนี่ย อันนั้นอีกนะ สงสัยไม่รอดนะ ดู มันไม่ได้จับรากหรือว่ามันอะไรของมันก็ไม่รู้ สงสัยจะน่าไม่จับไม่รอดแล้วแหละเนี่ย ต้นอื่นเขาก็ยังสดใสอยู่ อันนี้ดินยังเปียกอยู่เลย โอ้นี่ไม่มด เดี๋ยวเอาอะไรมา เฮ้อ ดูเห็ด เห็ดว่าขึ้นอะไรตรงนี้ เดี๋ยวเอาหาอะไรมาคลุมไว้ก่อน คลุมหน่อยหนึ่ง กลัวเขาจะไม่รอด หนาว นี่ โอ้ ดูสิ ดูสิ สวยเนาะ องุ่นเริ่มหมดแล้วองุ่นเริ่มไปหมดแล้วองุ่น สวยมากเลย สวยไหมเนี่ยต้นนี้นะถ้าไม่มีลมนะโหอันนี้มันเพิ่งเริ่มเองถ้าถ้าถ้าลมมันไม่ร่วงหมดนะมันเหลืองทั้งต้นเลยสวยสวยผักกุมนะ ต้นผักกุม นี่นะคะก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ ยังไม่ตัดรอตัดปีหน้า ปล่อยให้มันคลุมคลุมอะไรมันนะคลุมกอมันไว้กันหนาวได้ นี่ก็เหลืองแต่ข้างนะด้านโน้นมันโดนแดดด้านนี้ยังเขียวอยู่ โอ้ยหน่อไม้ฝรั่งเหลืองละ นี่ไงเหลืองครึ่งหนึ่ง ครึ่งต้น เดี๋ยวพาไปดูต้นหน่อไม้ฝรั่งนิดนึง ยายว่าจะมารื้อแถวๆนั้นไม่ได้รื้อ มัวแต่ไปเก็บเห็ด นี่เหลืองอาราม งามแท้โอ้ยพี่หมื่นอย่ามา อันนั้นของยายอีกเด้อแถวนี้ ดูดิ เดี๋ยวก็ตัดทิ้งแล้วจ้าอีกไม่นานเกินรอ พี่เนพี่หมื่นก็มาชับๆแล้วนี่ เดี๋ยวจะพาไปดู ไอ้นั่นพี่หมื่นขุดออก นี่ยายยังไม่ได้มาเก็บเดี๋ยวพรุ่งนี้แหละมาลุยต่อ ดอก ดอกไอ้เนี้ย ดอกรักเร่ นี่ หมื่นขุด เดี๋ยวยายจะมาหาเก็บ ไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุยกันวันนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะว่าเดี๋ยว จะไปเดินเล่นละ ขยันแท้ ขยันแท้ เอ้า วัวมาตั้งตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไรวัว ว้ายมากินแครอท <laughs> มากินเห็ดแครอทยายหมดเลย วัวเอ้ยมาอยู่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่ทันได้สังเกต เอ้า โอ้นี่เขาขุดไอ้นั่นแล้วโอ้ อันนี้โอ้ แค่ไม่อยู่บ้านแค่วันเดียวเองไปเก็บเห็ด นี่วัวจ้าวัว ดูเลยฝั่งนู้นก็สวยนะเนี่ย เหลืองเหลือง นี่เดี๋ยวให้ดูเพิ่งจะถ่ายให้ดูวันนั้นเองนี่ไง อุ้ย อะไรอ่ะนกฮูกเหรอ แม่ไม่เห็น มาทำอะไรตรง นี่ น้ำตาล หัวน้ำตาลเขามาขุดแล้ว เพิ่งเห็น ดีนะได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูวันนั้น นี่ น้ำตาลอ่ะเขาเขาถอนแล้วเขาจะกองไว้ตรงนั้นอ่ะ กองไว้แล้วเขาก็ค่อยมาทยอยเอาไปส่งโรงงาน นี่ เยอะเลย แม่ ไม่ได้อยู่บ้านแค่วันเดียว อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมด <laughs> อะไรอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปหมด สองตัว อีกตัวหนึ่งนู่นตัวหนึ่งอยู่นู่นอีกตัวหนึ่งนู่น เขามาถ่ายเอา หัวน้ำตาลจ้าเพิ่งถ่ายให้ดูวันนั้นเองวันนี้มาถอนแล้วจ้า หัวน้ำตาล เดี๋ยววันหลังจะเดินไปถ่ายหัวมันให้ดูนะคะ ดูโอ้โห เยอะมากเลย เป็นภูเขาเลย มาออกกำลังกายอีกแล้วดูบ้านเขานี่ สวยไหม ต้นเหมือน ต้นเหมือนกำแพงบ้านยายนะเนี่ย สวยนะ